มันก็ขายน้ำให้พ่อใส่ตลอดเลยนี่
ขนาดพอใส่ตลอด
ใช้เงินใส่เล่นซื้อๆไปสั่งกับตามัน
โอ้
นอนลง
มาพอใจ เราช่อง อะไรฟอร์ทะเล Elephant Thailand นะฮะ เมื่อกี้ตกใจนะครับ นึกว่า พลายหนุ่ม surin หลุดนะครับโทรหานาเชษ โทรก็โทรไม่ติดนะฮะแต่พอดีแกขี่มา ก็แสดงว่าแกย้ายที่ผูกก่อนเที่ยงผมเห็นเขายืนอยู่ตรงนี้แต่พอผมจะ กลับบ้านปรากฏว่าเห็นหนุ่ม surin นะครับ อยู่บนโคกนะครับโอ้ อยู่บนบก น่ะอยู่บนนั้นนะ ผมก็เลยว่าหลุดแล้วแน่นอน ครับ ก็เลยโทรหาแกโทรไม่ติดเห็นแกมาก็เลยอุ่นใจครับ ก่อนจะเข้าหาช้างต้องเรียกให้ได้ยินนะครับเพราะว่าถ้าไป ใกล้ๆเนี่ยเขาตื่นเขาวิ่งไล่นะ ชั่ว ใจหายหมดเลย เห็นไหมเห็นไหมออกมาละ เฮ้ย หนุ่มสเรน เหมือนเมาสรา ปกติโดยทั่วไปแล้ว เขาจะใช้ผูกสองขานะเพราะว่า กลัวความผิดพลาด ก็เหมือนที่นเชษฐ์บอกนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายลงเมื่อกี้แกบอกว่าโอ้ยถ้าหลุดไม่ใช่ขนาดนี้หรอกถ้าหลุดเนี่ยเสียเงินแล้วนะฮะ ก็คือแกบอกว่า มันจะไปทำบ้านเขาพังนะ นี่ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว ถอดแล้วถอดแล้ว ไอ้ท้องอย่านะท้อง อันนี้ ปลดโซ่แล้วนะฮะ นี่สมัยเด็กๆผมเขาเรียกว่าอะไรอุตริ ครับ เอา ขาสองข้างเนี่ยไปยืนบนโซ่นะครับ แล้วก็แม่ไพบูลย์ แม่บัวบานเนี่ย ก็เดินอยู่ ผมกระโดดขึ้นไปปุ๊บ หงายท้องถ่วนเลยครับ แม่ของบัวบานเนี่ย มีครั้งหนึ่งควานเสือเนี่ยประมาทมาก ไป เอาโซ่เนี่ยผูกไว้กับต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่อยู่ แล้วก็ พันไว้อะนะครับพันไว้ไม่ได้ใส่ที่ล็อก แค่กระตุก ตึกเดียวนะครับหลุดเลย ควานเสือก็ไม่ได้ลืมพูดง่ายว่าลืมทีนี้ ตอนเช้าไปแก้โซ่ ใจหายครับควานเสือใจหายว่าเฮ้ย อะไรวะ นะครับแค่กระตุกก็หลุดแล้วนะครับเพราะว่า มันดึงออกง่ายนิดเดียวอ่ะแต่พอดีไพบูลย์เนี่ยเป็นช้างที่ไม่เล่นโซ่พอตึงปุ๊บก็ไม่ได้อะไรก็อยู่งั้นนะฮะถ้าเป็นเจ้าลำพูนอ่ะป้าบันนะครับเขาจะเอามือก็ต๊อกแจ๊ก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 นะครับเขาสามารถปลดล็อกเองได้ด้วย ถ้าเราไม่ใส่กิ๊บหรือสลักดีๆเนี่ยแม่ลำพูนเนี่ยเจ้าลำพูนเนี่ยสามารถ ปลดออกได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไพบูลย์ทำไม่เป็น นะฮะหนุ่ม surin ก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกันอันนี้พ่อสั่งให้เล่นน้ำ อ้วนฮะ surin เป็นช้างอ้วน หุ่นแบบนี้นี่นะครับเขาไม่ค่อยนิยมกันฮะเพราะว่าจะตกมันบ่อย แล้วดง surin เป็นช้างเอาไว้ผสมพันธุ์ ต้องมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยเสืออย่ายืนเสืออ่ะ
บ่ฮู้เล่นหยังดอกหยังวะมันโง่
เอ้า
เรื่องให้โง่ มันฉลาดเรื่องให้ฉลาดมันโง่นี่
เรื่องให้โง่ฉลาดเรื่องให้ฉลาดนะครับงู แกจะเปรียบเทียบเป็นใครว่า
เรื่องวางใจเฮ็ดคนนี่ว่ามันฉลาดอีหลี
นะครับ
ฉลาดแหละ คันเรื่องให้ตัดคนนี่เป็นเลย
เรื่องทำคนเนี่ย นะครับฉลาดมาก เรื่องที่ไม่อยากให้รู้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องทำคนเนี่ยรู้ดีนัก นะครับแต่ว่าเรื่องเล่นโซ่เรื่อง ผูกกับต้นไม้เล็กๆเล็กๆเนี่ยอยู่เลย นะครับไม่ฉลาด ไปเบิ่งแล้วหาต้นไม้หน่อยคือมันอยู่ <laughs> มันบ่หูเรื่องเลยตัวนี้
โตแขนก็อยู่ตอกไม้ยังอยู่เนาะตอกลักคือค่อยนี่
ตอนหลังก็ว่าอยู่เลย ไอ้เหี้ย สมพ่อละเจ้าไปเห็นใส่ปอกเดือ
ยังว่ามันโง่มันมีจุดโง่ของมันไม่สั่งนี่
<laughs> แต่มาเห็นคนฉลาดครับ
โอ้ฉลาด
ตัวนี้บ่ได้แห่เด้บ่นี่
ฮะ
บ่แห่เลยบ่ตัวนี้
โอ้ยังมี FC อยากเอาไปอยู่
<laughs>
ติดสองงาน
สองงาน
ย้อนติดสองงานในนี้เลย เอาตัวแม่มาดัดตัดกำลังทิมนี่ ติดวันที่16นี่
นะครับ รีบจ้านะครับเดี๋ยวจะตกมันแล้วนะ
เอาตัวแม่มาตัดกำลังไว้เลย3ตัว
มาให้ตกมันเลย
ให้มันสีมันมีมันเนาะ
<laughs> คือถ้าจะเป็นช้างแห่นะครับก็คืออย่าให้ตกมันนะถ้าตกมันนี่ ก็คือเสียรายได้
ว่าบ่ไปดอกเขาอยากได้เด้
FC มาจากทางไหน
บ้านเราทางตำบลพรหมเทพ แล้วก็อยู่ surin นำ เขาจูลอกสิฮะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่เนี่ย เริ่มแจ๊ดมาลง นี่
ไม่สิมันยังทางนี้ไหม
ไปเฮงานบ่เห็นแต่คงดนแล้วเด้ บ่เห็นมือสองมือเนาะ ให้เมียมันย่นยาให้อย่างเดียว
เนี่ยมันยังทางนี้
โอ้ก็มันยังมันเป็นหยังมันเนาะ
เจ้าเป็นยังไงตีผมไม่ได้
โอ้มันเฮ็ดดอก มันเฮ็ดหูไหม
ภาษีไม่เล่นกับเจ้าของ
คันมาเฮ็ดนี่ มันตีหัวหมอบลงหน่อยนึงลงมาหาเฮาเลยมันเฮ็ดยังที่เฮ็ดดอก
โอ้ถอยก่อน ตาขวางละว่าดมละ
โอ้ทำที
มันขวาง
สามสี่เทื่อบ่ตายแล้วมึงสิมึงเฮ็ดมาโอ้ เดินมา
ถอยไปละถอยไป
มามามา
อย่ามาหาไอ้ละถอยไป ไอ้ยังไม่ทันได้ลูกเวลาเอ้ย
เฮ้มา
เราต้องบอกเขานะเพราะว่าไอ้เราไม่ใช่เจ้าของช้างนะครับ
โอ้ยเบนมา
ไม่รู้ใจเขา
เบนมามา
เขาดมเราพี่
มา
เดี๋ยว
เบนมามามา
ดู กวนขนาด มาพอใจ
เฮ้
เสียตี
เฮ้ เดินไปเฮ้ เฮ้
พอใจ
ลงแก้เฮ้ เฮ้ ลงแก้มาลงเฮ้ลงแก้ลงแก้ ลง เฮ้
พอใจ
นอนลง เฮ้ลงแก้มาลงเฮ้ นอนลงเฮ้
พอใจ หนุ่ม surin ช้างกวนโอยนะฮะ
ลงแก้มาลง นอนลง นอนลง
เดี๋ยวดูก็ทำท่าเลย
เอ๊ะ
เรา ก็เล่น
เอ๊ะลง
นอน <laughs> เขาเล่นกับพ่อเขานะ
เอ้า สร้างมันจะหายยังได้24 ชั่วโมงเท่านั้นโอ้มันหัวลมดีหัวลมเสียบคือกันเลย จะได้โลโลลูกพ่อ
แล้วเหรอ มีรักกันบ้างนะครับมีโกรธกันบ้างนะ
โอ้ยบ่ฮักจังไดเนาะ ก็ลูกเนาะ ตัวเงินตัวทอง
แต่ก็
บ่แม่นตัวเฮียใดตัวหาเงินหาทอง
หาเงินหาทอง
เนาะบ่ได้เขาบ่มีมันสิเอาเงินมึงได้ใช้ มันก็ขายน้ำให้พ่อใช้ตลอดแหละนี่
ขนาดพ่อใส่ตลอด
ให้เงินใส่ก็ย้อนมันเนาะ
ขัดนะฮะ ขัดทราย ดมละ อันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะที่เราเข้าใกล้หนุ่ม surin นะ มากที่สุด
อ้าว
เดี๋ยว
นี่ขนตานี่
นะ
ยาววง อ้าว
คนตายยังงอนเลย
<laughs> ยาววงงูนะ ลูกพ่อ
<laughs>
ลูกรัก
ลูกรัก
เทวดา นะฮักของมันก็มีม
หนักมัน
งเฮ็ดให้มักคือกัน
<laughs>
มันให้ก็มันเฮ็ดให้มักคือกันแน่นี่
เด่นละ ลุกแล้วฮะลุกแล้ว ลุก
นะอาโปร
เอา ดู
เดี๋ยวพ่อให้ดูคลิปตอนเย็น
โอเค
คลิปยูโรคลิปญี่ปุ่นนะลูกพ่อ
อย่าลืมไปติดตามนะครับ Facebook ของนาเชษได้นะฮะชื่อว่าสุรเชษฐ์นะฮะติดตามได้เลย โอ้มักมันมักไอ้คนเฟี้ยนวะ
ฮะ
มักไอ้คนหยอกวะเฟี้ยงสิวะ
เออ
<laughs>
หันมันไปย่อยโอ้มันหุ้งขั้วมันที่หู
เอา เมื่อย <laughs> ติดเหรอติดลม
บ่ติดดอกให้เล่นซื่อๆไปสั่งตามมัน
โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ แค่นี้ยัง
นอนลง
บ่พอใจ
ไป นอนลง
บ่พอใจ <laughs> โอ้เอาละ เออ หาวละ โอ้โหดูตูดเขา ดูลึงนะฮะ พ่อพันธุ์โอ้ยตดอีก พ่อพันธุ์ชั้นดีนะ
มันเป็นทางของเขาเนาะมันยังที่เนาะ เขาหูก็ว่ามันหายแล้วแต่มันใช้เล็กน้อย
ไม่ใช่เล็กน้อย
ตุ้ม ตุ้ม
ไม่พอใจ ไม่พอใจ
ตุ้ม เอาโปร
เออ
ตุ้ม เจ็บลง เจ็บ
โอ้โห ยอดเลย ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง Elephant Thailand นะครับถ้าสนใจแหวนหางช้างของขลังจากช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจแหวนหางช้างของขลังจากช้างครับผม ตัวมันดำเนี่ยมันเล่นทรายมาเนาะ
ฮะ
ตัวมันดำเนี่ยมันขัดทรายนี่แหละวะ
เออมันก็ถูกับไฟจังซี่แหละนอนไปเรื่อยๆมัน อันนี้มันออกหมดแล้ว ที่ไข่มันออกหมด
ป๊าดลุกขึ้นก็สูงหน่อย